เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้ครับก็ เห็นทุกคนแบบว่าอยากดูเกมอื่นบ้างใช่ปะล่ะก็ มาเกมนี้สักหน่อยครับ ผมก็ไปหาในพวก เกมยิงเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้เลยครับแต่ก็ มาลองดูเกมนี้กันนี่ แต่ผมก็ได้ไปวิ่งเล่นมาสัก สองสาม รอบละ ก็น่าจะพอเล่นได้เลยครับทุกคน มา นี่คือ เหมือนกับมันจะมีร้านค้าให้เราซื้อของนะ เราก็สามารถไปแบบไปลงยิงไง นี่ แล้วมันก็มีด่านให้เลือกครับ แล้วก็แน่นอนครับ แล้วก็ต้องเป็นด่านนี้เป็นไง มันอยู่ในป่างี้ครับ ก็ จะได้เป็นเอาชีวิตรอดหน่อย มา โอเค ดูดิ เกมนี้คือบอกเลยว่าโดดโคตรสูงเลย และผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ ดูดิ โอ้โห เข้ามานี่มีคนยิงละ โอ้โห ทำไมถึกจังวะ ร่วงไป จะมาสู้กับเรา เฮ้ย แต่ว่าเกมนี้คือ เรายิงตายนี่มันก็เก็บของได้นะ ดูดิ นี่ แล้วก็เอามาเป็นของเราเลยครับ ได้อยู่ แต่ว่าเหมือนกับผมจะเดินยากนิดนึงว่ะ พอเราไปเล่นแบบในคอมนี้แบบมันไม่ค่อยเสถียรไง เดินนี่คือต้องลากแบบลากเมาส์ไปเองอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ได้ปืนมา ดูดิ มา สนใจเหรอวะ ไม่ ได้อยู่ มันก็จะมีพวกของ drop ด้วยนะ แล้วก็ไปเดินเก็บแล้วก็เอามาใช้เนี่ย มา ดูดิ ผมเดินโคตรช้า ถ้าเดินปกติเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ถ้าอยากให้วิ่งนี่คือต้องลากเมาส์ไปเองอ่ะ มันก็ลำบากนิดนึง แล้วก็มาครับ เราก็เก็บของละ ตายปะ แล้วก็ฆ่าไปสาม ไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นบอทหรือว่าคนวะเนี่ย นี่ แต่ก็ยิงไปละ แล้วก็ได้อะไรมาบ้าง ไม่รู้เลย แมปก็ตามนี้ด่านนี้นะ มา เดี๋ยวเราก็เข้าไปในเมืองบ้าง มันก็มี เวลานับถอยหลัง เหมือนกับ เราต้องหนีให้รอดเนี่ย เราก็เล่นไปเรื่อยเลยครับเนี่ย มา เดินโคตรลำบากเลย ผมก็ต้องไปตามดาวที่มันขึ้นเมตรเนี่ย เป็นมาร์คมันนะ แล้วก็วิ่งไปครับ นี่ ของที่มัน drop นะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ช่างมัน ไปต่อ เฮ้ย ร่วงปะ สี่ตัว อันนี้ผมก็มีปืนดีไง ก็ไปวิ่งมา สองสาม รอบแล้ว มันก็เก็บของได้อะ ได้หลอดยามา เฮ้ย เสียงปืนใกล้ๆโอเค เอายามาแล้วกันครับ ไปต่อ นี่คือ สไนเรานี่คือแม็กกระสุนไม่มีเลยนะ แมกกาซีนมันเนี่ย แล้วก็อดใช้เลย เดี๋ยวต้องไปหาตัวที่มันยิงเมื่อกี้นะ ถ้าเรายิงได้นี่เราก็จะได้ปืนมัน เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่ไงเห็นละ โห เฮ้ย เมื่อกี้โดนเหรอ เหมือนกับมันยิงอยู่กับใครวะเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย ตายปะ มีพกเลยก็มาเล่นกับเราเนี่ย โอ้โห ไม่ตายวะ เอากระสุนหมด ยังเหลืออีกกระบอกหนึ่ง เราฆ่าไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย โห ตรงนี้มีบ้องว่ะ ดูดิ มีบ้องอยู่ข้างหน้าเรา ขอดูศพก่อน อันนี้พก ตายไป โอ้โห ไอ้นี่โดดเป็นจิงโจ้เลย ตายไป เอาวะ ผมฆ่าไปเยอะอยู่นะ ถ้าเป็นเล่นไป แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือคนหรือว่าบอทวะ เราก็ยิงไปเรื่อย อ่า ผมเจอกระสุนสไน สวยแล้วไงงานนี้ โหของเยอะ ไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรบ้างวะ นี่กระเป๋าผมนี่ เคลียร์ของแล้วก็ดูของมันนี่ ไอหมวกมิกกี้เมาส์เนี่ย ปล่อยไว้แล้วกันครับเดี๋ยวไปยิงตัวนี้ก่อน เมื่อกี้มันวิ่งตัดหน้าเรา นี่ไง จะมาเล่นอะไรตรงนี้ โดนชั้นในไปสิ แต่เราจะเก็บของยังไงวะเนี่ย เอ้า อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ใช่คนปะเนี่ย โดนสไนไม่ตาย มาดูของ นี่ มีโล่ด้วยเมื่อกี้เนี่ย ของไม่จำเป็นก็ทิ้งไป ไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรบ้างวะ อันนี้คือไม่รู้ว่าของไหนดีบ้างนะ อะไรก็เก็บไปเรื่อยเลยครับ มาตอนนี้เวลาเหลือ หนึ่งนาที เราก็ต้องวิ่งไปจุดสีเขียวนะ เหมือนกับถ้าวิ่งไม่ทันเราก็น่าจะแพ้ เดี๋ยววิ่งไปแล้วกันครับ เพราะลำบากเลย แบบต้องลากเมาส์ไปเองอะจะไปทางไหนก็ลากเมาส์ไปอะ ไปเลย อีกร้อยเมตร เฮ้ย ไอ้พวกนี้มาไฟอะไรตรงนี้เนี่ย มาเราก็ไม่ต้องสนใจ ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันอ่ะเดี๋ยวยี่สิบวิ เฮ้ย โอ้โหดูวิ่งเดี๋ยวโคตรช้าเลย ถ้ามันมีปืนผมน่าจะตายเลยเนี่ย ไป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 จุดสีเขียวข้างหน้า เอา เฮ้ยโอ้โหไม่เดินวะ อ๋อ เรียบร้อยว่ะผมแพ้เหรอ อะไรวะเนี่ยไม่ทัน ก็ นี่ครับเป็นไงเฮ้ยแต่ของที่เราฟาร์มเมื่อกี้ก็ได้อยู่นะ มาติดตัวมา ก็นี่ครับสำหรับเกมนี้เกมอะไรก็ไม่รู้ครับก็หาหยิบเล่นไปเรื่อยนะ ก็ตามนี้สำหรับคนที่อยากดูเกมอื่นบ้างก็จัดให้ละโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคนเวลาก็แค่เจอกันใหม่วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับไปละ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait.